นั่นแหละ
น้องดูไม่ได้เลยอันนี้
เร็ว สวัสดีค่ะ FC
FC ยังไม่เข้ามาดูเยอะเลย
เอามากันแล้ว มา
แม่หนูลืมเปิดที่หนีบผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ
ทรงพลคงโชสวัสดีค่ะ น้องกี้นัชนันสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ด้วยนะคะลูก อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสกขลักษณ์ของเมืองทิพย์ด้วย วันนี้เรามาพูดถึง เรื่องการอวยยศให้
เออ
เสกขลเทวีเป็นพระนางพุ่มทอง19พุ่ม
เออ เอาแล้วอวยยศให้ตัวเองได้ด้วยเหรอแม่
ได้สิควาย
เจ๊เอาอีก
ประจำเลย แหมทำไมมันเล่นแม่สวย
เออ
ไหว้สาเจ้าค่ะ
เออ
ไหว้สาเช่นกันค่ะลูก สืบสกุลมานพพงศ์สวัสดีค่ะทรงพระเจริญ น้องนุกสวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
เอาเล่น
คิ้วสวยเหมือนของแมลงสาบ อีโอตามทั้งหลาย
เออ เออ
มึงกล้าดียังไงมาว่าเสกขลเทวีของเมืองทิพย์อีควายกลับไปดูหนังหน้ามึงไป
เออ เออ
ทรงใส่ผ้าถุงสีเขียวใช่
ฟาดแล้วหนึ่งแมตช์วันว่า
คิดถึงแม่หญิงลีมากคิดถึงเช่นกันค่ะลูก คิดถึงแม่ค่ะบาสไทยแลนด์สวัสดีค่ะลูก มิดยูไคมงคะพระมหาเทวีเจ้า
วีนางพรฟ้า
ทอง109พุ่ม พุ่มทอง19พุ่ม
เออ
วายร้ายตุ้ยสวัสดีค่ะโกเบียเมืองคอนกำลังรับชมสวัสดีค่ะ อยากเข้าเฝ้าแม่มากมาเลยค่ะ วายร้ายรักแม่สวัสดีค่ะ หัวนมโอ้ยมึงไม่ต้องดูหน้าอกโก
เออ
อย่าลืมนะ
เออ
เดี๋ยวกูจะสั่งบั่นคอ7ชั่วโคตร อะไรเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีค่ะลูก แม่งามเหมือนเรือพระเลยโอเคค่ะ แม่อีทิพย์มันขำแม่เดี๋ยวกูจะฟาดหัวมัน อีนี่โง่ตลอดอีทิพย์เนี่ย
สัญญาณโอเคเนี่ย
สัญญาณในการรับชมโอเคไหมลูกแม่สวยจัง365คนที่กำลังรับชมสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาไลฟ์สดนะคะ เจ๊อย่าวีนไม่กูไม่ฝืนตัวเองกูวีนของกูแบบนี้แหละ มึงทำผมอีเทป อีเปรตนี่ประจำเวลากูพูดอะไรชอบมายืนเสนอหน้า ไหว้สาพระมหาเทวีเจ้าไหว้สาค่ะแม่อยากกินแกงใต้มาเลยค่ะลูก อยากดูแม่ชักว่าวอีควายกลับไปดูของมึงไป
เออ เออโอ้หนึ่งแมตช์หวานหวาน
พระเกศาของแม่งดงามมากเพคะโอเคค่ะ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ออกไป เฮียเนี่ย กูบล็อกไปในเฟซแล้วมาทำไมอีกอวตารเชิญ
เออ
โอเคค่ะ โอเคมากฉันคือพระพันปีใครอวยยศให้มึง กลับไป
<laughs>
แม่สวยเหมือนมีดแกนคนปัจจุบันเลยค่ะโอเคค่ะลูก
เออสวยคือสวย
อาดีดังโอชากำลังรับชมสวัสดีค่ะ อีเสกขละแหม หนังหน้ามึงนะมึงไม่ดูนะไอสัตว์นะ มาใช้อีอ้ายกับกูได้ยังไง
เออ กูเป็น
อีเทป
เออ
ไปลากหัวมันมา
<laughs>
กูจะบั่นคอยสิ้น
เออ
ศิวาลัย4,000สวัสดีค่ะน้องนะน้องคนนี้น่ารักตลอดเลยศิวาลัย 4,000เนี่ย
จริงเหรอ เออ
แม่ทำผมไปไหนครับป่านี้ ไม่ค่ะเรามาก็คือต้องการที่ว่าจะมาพบ FC นะคะ
เออ
ต้องการที่ว่าจะมาไลฟ์สดระหว่างเสกขละกับอีทิพย์อีทิพย์มันก็คือดำรงตำแหน่งพระนางพุ่มทองสองพุ่มทอง
เออ
เพราะฉะนั้นยศของมันเรียกกันให้ถูกด้วย
เออ
แม่อย่าสนใจคนไม่ดีใช่ศิวาลัยแม่พยายามไม่สนนะคะลูกแต่บางสิ่งบางอย่างมันเกินเหตุ นะคะ วายร้ายชอบแม่หวัดดีค่ะ แม่กัดโทรศัพท์ดูหน่อย ไว้ไปกัดควยมึงกันแล้วกันอีควาย อีทิพย์บอกว่าแม่มีผัวเด็กอีทิพย์มึงรู้มาจากไหนว่ากูมีผัวเด็ก
เอออย่าวิ
อีควายนี่ เป็นได้แค่พนางพุ่มทองโง่ รณกรโอ้ย ใครเอาอีรณกรนี่ออกไปให้ ไกลๆหูไกลๆตากูหน่อยไป แม่น่ารักตลอดสวัสดีค่ะ นี่ผมนอนเหรอแม่ไม่ค่ะลูกนะคะไม่นะ
เออผู้ชายนัดเราเลย
ความสวย เราต้องอยู่ค่ะลูก
เออสวยคือสวยแม
ทรงพ่ระเจริญพระนางพันปีหลวงแห่งเมืองทิพย์ ประวิตร กูเสกขละเทวีไม่ได้อวยยศไปถึงพระพันปีหลวงควาย มิลิน ลิตรา แม่หนีพระเกศาทุกวันเลยค่ะแหล่งใต้ทีตา
เออเหลงใต้เดี๋ยว เออเหลงใต้อ่ะ อวยพรอวยพร
นะคะ FC ที่เข้ามาติดตามแม่ และง่ายๆนะลูกนะว่า FC ที่น่ารักของแม่ทุกคนที่เข้ามาติดตามแม่และก็ดู
เออ
การไล่สดของแม่นะคะเพราะฉะนั้น FC ที่น่ารักนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ดีๆที่เข้ามาสร้างความบันเทิงให้กับแม่แม่ขอบคุณมากนะลูกนะไม่ว่าลูกทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ลูกประสบความสำเร็จแล้วก็ให้อยู่มีพระคุ้มครองมีพี่พ่อแม่ตายายรักษาแล้วก็มีพระสยามเทวาธิราชคุมพิทักษ์รักษาแล้วก็บารมีของพระธาตุเมืองคอนจงมานุนนำให้โลกเจอแต่ความสุขความเจริญนะลูกนะ
เออ
ตกลงพ่อส่งเงินให้ลูกยังครับ ไอ้ควาย ไปส่งให้พ่อมึงนนไป ทักทายค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สัญญาณโอเคไหมถาม FC ดูสิ
เอาเร็วๆรีบๆทำ เจอกันงานลากเรือพระนะครับแม่รักแม่นะค่ะเจอกันค่ะเพราะฉะนั้นเราเจอกันมาในวัดพลานุภาพแล้วงานต่อไปเราก็เจอกันหน้าเรือพระของวัดทุ่งพาพลานุภาพค่ะ สวัสดีค่ะแม่นางเจ้า
สัญญาณ
สัญญาณดีไหมลูกถ้าสัญญาณดีกดหัวใจรัวๆมาให้แม่หน่อย
เออ
อ๋อโอเคสัญญาณดี
โอเค
สาธุ แหลงอวยพรหนึ่งจ้า ก็คือนะคนเราถ้ารู้จักสัมมาคารวะรู้
เออ
จัก <coughs> การให้เกียรติกัน ความดีตรงนี้ไม่ไปไหนหรอกลูกมันจะติดตัวของเราไปชั่วลูกชั่วหลานแล้วก็ทำให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอยู่ตรงไหนก็คนเมตตานะลูกนะ วันนี้แม่เสียแขงเท่าไหร่อีควาย มึงโง่เหรอ
เออ
กูเป็นถึงเสกราชเทวี ไม่เคยรู้จักเรื่องแบบนั้น แม่ปากเหม็นไหมอ๋อ ทุเรศมึงไปดมปากมึงก่อนไหมว่าส้วมกับปากมึงอะอะไรมันจะเหม็นกว่ากัน แม่กินข้าวหรือยังยังค่ะลูก เอาเร็วๆใครที่ยังไม่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์แชร์ไปให้ถึงเมืองมีดแชร์ไปให้ถึงสยามนะลูกนะเพราะฉะนั้นเมืองท่าคอยอะไรแชร์ไปให้หมดจริงไหมครับที่เขาบอกว่า
เออ
หลักฐานพ่ออมอยู่ที่ฟันโอ๊ย กูไม่รู้เรื่องอยากเห็นแม่ตัด skinhead อ๋อให้มึงไปตัดเองค่ะ หนีบหนูป้าลีหน่อยค่ะแม่ลินดาก็มาสิมึงมาหนีบเองมา แม่ลีอวยพร อวยวีนาหน่อย
เออ
ก็ขอให้วีนาประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเมืองทิพย์ส่งวีนาซิงไปแล้วนะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นวีนาต้องเป็นอันดับหนึ่งมงสามต้องมาจ้ะลูกสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะพระมหาเทวีเจ้าผู้เปี่ยมบุญจิตใจเมตตาชอบทำบุญทำกุศล ใช่เพราะเราอยู่ในการบุญการกุศล ถ้าว่าคนที่ใกล้ชิดฉันจริงๆเขาจะรู้เพราะว่าตอนนี้ เราทำบุญเราทำด้วยใจจริงๆเราไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำนะคะลูก พุ่มที่ใหญ่กว่าพุ่มทองคือพุ่มอะไรครับอ๋อพุ่มใต้หว่างขามึงไง
<laughs>
นะคะ ว้ายสวัสดีค่ะนักคอมชวนชื่นอ๋อกูเพิ่งรู้
เออ เออ
ว่าสังขารมึงเป็นนักคอมเมื่อไหร่มึงเอาเขาเข้ามาก้าวก่ายกูบอกแล้วบุคคลที่สามห้ามเอาไปยุ่ง
เออ เออ
แม่ร้องเพลงแล้วพี่ไข่นุ้ยเดี๋ยวร้องให้ฟังค่ะ
เออ
แม่กินยาคุมอะไรพิรดา
เออ
กินยาคุมอะไรอ๋อพอดีว่าบ้านกูน่ะไม่เน้นยาคุมค่ะ นะคะเขาเน้นศัลยกรรมค่ะอีควาย
เออสวย
แม่อีทิพย์มองจิกแม่มึงมองอะไรอีทิพย์
เจอย่าวี พี่หญิงลีเหตุตกใจไหม
แม่ทำฟันถาวรร้านไหนคะก็ร้านมึงไง
เออ
ควายกัน โอ้ย เมืองทิพย์จะล่มจริงหรือไม่แม่ป้าโปรดตอบโอ้ยถ้ามีหน้าตาอุบาทแบบนึงไม่มีค่ะเมืองทิพย์ของกูดำรงตำแหน่งมา
เออ
ไม่มีวันล่ม จำไว้ อยากรุนแม่ครับ แหมมารุนสิมา ทรงบำรุงพระเกศายังไงให้สละสลวยเจ้าคะ ทำผม
เจ อย่าวี
อ้าวก็อีทิพย์มันทำให้ ลุงพลกินข้าวยังกูบอกมึงกี่ครั้งแล้วพวก FC ที่หูแตก
เออ
กูบอกว่าบุคคลที่สามมึงหูแตกเหรอว่าอย่าเอาเขามาแกง
เออ
เพราะเวลามันมีปัญหาเกิดขึ้นมาน่ะ
เออ
มึงต้องรู้หลักกาลเทศะด้วย
เออ
ถ้ามึงโง่มึงควายมึงก็ไม่ต้องเข้ามาดูจบไหม
เออ
พรีเซนเตอร์ซองบุหรี่หนึ่งเอา พานุพงศ์มึงไปพรีเซนเตอร์เองค่ะเพราะหน้าเหมือนกะหรี่อยู่
เออ เออ
แม่ควยเก้านิ้วนะ ควยมึงเหรอ แม่รู้จักปู่เจ้าไหมคะไม่ได้รู้จักค่ะแม่อีทิพย์จิกแม่ 1,100 คน
เออ
หนูกับแม่ใครสวยกว่ากันอ๋อ กูยกให้ความเร็วแบบมึงค่ะ
<laughs>
อยากเห็นพ่อลีชักว่าว
เออ
ไว้พ่อมึงชักให้มึงดูก่อนนะ
เออ
แม่เคยแปรงฟันเปล่าครับทำไมฟันเป็นสีทองอ๋อเพราะแดกน้ำดอมึงไงควาย
เออ
โง่เอาน้ำดอมึงมาทำยาสีฟันไง อีเปรตนี่ก็หัวเราะมันกับของบ้าอีสัตว์
เจียว
หน้าไม่ให้แต่ใจรักจริงๆนะมึงนะ
เจียววีเละ
แม่อย่าวินบ่อยเดี๋ยวหน้าแก่ไม่ กูก็อยู่แก่แบบนี้แหละดีแล้ว แม่อย่าด่ามึงเป็นใครที่มาห้ามกู
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นมึงไม่ใช่ตัวกูอย่ามาห้ามขนาดอีทิปที่ว่าสนิทสนมกับกูมันก็ยังไม่กล้านะ
เออ
มีคลิปแม่หลุดชักว่าวจริงเปล่า
<laughs>
ดนกร
เออ
ไม่ทราบว่ามึงไปชักให้กับ ควยผัวมึงคนไหนเหรอ
เออ
แม่ให้หวยหน่อย
บอกไปดิ
ตอนนี้เลขยังไม่มาเพราะฉะนั้นจะโพสต์ให้ก่อนวันหน่วยออกวันหนึ่งนะคะ เพิ่งเลิกงาน มาทันแม่พอดีฟังแล้วสบายใจสวัสดีค่ะ
เออ
FC ที่ดีๆมาแล้ว แม่อีทิพย์มันนินทาแม่ว่ามีผัวเป็นเด็กช่าง
อ่ะก็ดีแหละเด็กช่างหล่อๆเพลนเหมือนแม่
แม่มีฟันสีทองสวยงาม
โอเค
โอเคดูแลสุขภาพด้วยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอ๋อขอบใจค่ะลูก เอาสิ เอาวีนแล้วใช่กูวีนจริงๆ อีทิพย์บอกแม่ชอบควยอมควยเด็กอีควายมึงไปรู้มาจากไหน
เออ เออ
พยศมึงกับพยศกูมันคนละเรื่องกัน
<laughs>
แม่ทำนมร้านไหนเผื่อเป็นแนวทางให้สับเปลือ อ๋อ
หมอปลาไม่บอกไปเลย
พี่โอเรียกูบอกหูแตกเหรอ
เอออย่าไป
ว่าอย่าไปพาดพิงถึงคนอื่น
เออ
อีสัตว์นี่ก็โง่จริงๆอีทิพย์บอก
เออ
เหม็นปากแม่ มันบอกควยมึงตอนไหนคะ
เออ
แม่ MDU ใครมงวีนาค่ะ ลุงดีหน้าเหมือนลุงตู่มึงอย่าเอาไปเปรียบเทียบ
เออ
เขาไม่ใช่เพื่อนเล่นของมึง พระมหาเสขลเทวี ทรงพระเจริญอายุยืนเป็นหมื่นหมื่นปี
เออ
ชุดนอนวันนี้ยั่วไหมคะแม่ไม่ได้ยั่วค่ะใส่สโลงแม่กินหมากฟันแข็งแรงค่ะถูกต้อง แม่ร้องเพลงให้
ร้องเลยร้องเลยอ่ะ
ฟัง สักหน่อย
เอาเร็วๆแล้วคือ
พี่ลินดาหนีบปากแม่หน่อยมาสิมึงมาหนีบ
เออ
ไอ้หนุ่มปัตตานีวรพงษ์กาลมิตรแหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ่าวเหรอ
เจอตรงไหนมึงไม่เคยทักกูเลยนะ
เออ
แหม อย่าลืมว่าพยศมึงกับพยศกูอ่ะมันคนละพยศกัน
<laughs> เออ
ทำไมเจ้านางเมืองนี้ถึงได้แก่เพียงนี้อ๋อ กูถามหน่อยเหอะหนังหน้าที่มึงว่าคนอื่นน่ะของมึงอ่ะ ยิ่งกว่านางลังรูแตกอีดอกทองโง่ ทำไมเจ้านางเมืองนี้ แม่ ไม่น่ารีดผม หน้าเปลี่ยนหัวมึงไปเปลี่ยนหัวมึงเองไป ร้องเพลงจากแม่รอนานแล้ว
ร้องเพลงอะไรเมื่อกินน้ำตาเลย
อ่ะ ไม่รักพี่ไข่หนุ่ยเขาขอมา
เมื่อกินน้ำตาเลยแม่นี่แม่มาแพ้รักอ่ะ
เร็วๆรีบทำ สวัสดีค่ะพี่ป่านสวัสดีค่ะ
ร้องเลยจบ
เมื่อกินน้ำตาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ เชื่อในรักแท้ ฝืนคำแม่นี่ตามพี่มา ยอมกินก้อนเกลือเพราะเราเชื่อในคำสัญญา หวังให้รักนำพาผลออกมาน้ำตาไหลริน อยู่กินนานไป จึงรู้ค่าของความเป็นพี่ สิ่งที่เคยดี ไม่คงที่เมื่อมีหนี้สิน สัญญามากมายลบลืมได้ไม่อายฟ้าดิน จบคือรักบอยบิน ตัดสินด้วยคำกล่าวลา มืดปานกำตา รำหารักคงไม่หวน จึงได้มาคิดทบทวน ถึงคำที่แม่สั่งมา รักไม่ระวัง พลาดพลั้งจึงกินน้ำตา เขาทิ้งลูกแล้วแม่จ๋าแม่พูดมาเป็นจริงทุกคำ เมื่อความช้ำมาจึงรู้ค่าของคำเตือนแม่ หอบความรักแพ้ มอบให้แม่แก่รอยใจช้ำจบตำราเรียนหลักสูตรผู้ชายใจดำจากนี้จะเชื่อฟังคำรักใครขอฟังคำแม่ จบค่ะ
เนี่ยมัด
มัน ไม่
แบวแบว เหมือนค้างถามดูซิว่าค้างไหม
ค้างไหมคะลูก
เออสัญญาณน่ะ แม่
ต่อเข้าลำโพงเหมาทั้งตัว FC ที่เขาอยากดู
เออ
มึงไม่อยากฟังมึงก็ออกไปอีควาย 1,200 คน ค่ะ
สัญญาณโอเคไหม
เธอหน่อยค่ะแม่ ไม่หมดหนี้หนึ่งค่ะโอเค
เออ
นะคะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นนะอยากให้แม่ทำอะไร
เออ
ก็คอมเมนต์มา
เออ
สิ่งไหนที่เราทำแล้วรู้สึกว่า
โอเค
โอเคน่ารักเราก็ทำสิ่งไหนที่ว่า
อุ๊ย
คอมเมนต์มาเยี่ยๆก็ปล่อยผ่านนะลูกนะ
สัญญาณไม่ดีเหรอ
น้ำตาไหลเวทีไทยหนึ่งสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้น นะคะ 1,200 คนเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวจะร้องเพลงแล้วพี่ไข่นุ้ยจบท้ายอีกหนึ่งเพลงค่ะ
เออ
1,200 คนมาเร็วๆเดี๋ยวครบ 1,200 คนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะร้องเลยค่ะ ตามคำขอของ FC นะคะ พี่แม่อีทิพย์มันจะตบแม่ก็ลองดูสิ ลองมาตบกูดูสิ ชุมทางเสียงทองหนึ่งปังมากแม่ ค่ะขอบคุณค่ะ นะคะเร็วๆ แชร์กันให้เข้ามา
เออ
1,200 คนเราจะได้ ครูสลากำลังรับชมสวัสดีค่ะ
เออ
ไหน1,200ยัง
เออ
ชุมทางเสียงทองสวัสดีค่ะ
เออ
แม่สวย อีทิพย์มึงกันคิ้วให้กูหน่อย แม่สวยนี่ผมก่อนนอนใช่
เดี๋ยวน้องดูในเครื่อง ว่ามันสัญญาณมันดีไหม
รับรองค่ะ เห็นไหม นี่คือตัวจริง แม่จะเต้น TikTok คืนนี้หนึ่ง เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้นะ TikTok นะ ร้องยังเหลยลาว ร้องยังเหลยลาวฉิบหายแล้ว โอ้ยไม่เคยฉิบหายค่ะนี่ครูสลาหรือเปล่า ใช่มาริวนะ แม่ทำไมพี่ทิพย์น่ารัก อีทิพย์ก็คือมันเป็นเจ้านางของ ก็อยู่น่ารักของมันไงลูก เราอย่าไปอิจฉามันเลย แต่ว่าคนรักมึงก็เยอะนะอีทิพย์นะ ดูจากคอมเมนต์ที่เขาพูดมานะ ทำให้ดีๆลูก
สัญญาณไม่ดีแม่
อีทิพย์มีผัวไหมคะแม่ไหนที่ว่าไม่ดีอ่ะ
ฮะ
ไหนที่ว่าไม่ดี
นี่ น้องดูในเครื่องนี้มันแปลกๆเห็นไหม
โอเคเพราะฉะนั้นจบเพียงแค่นี้นะ
เออสัญญาณไม่ดี
ค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะคะลูกขาเอาค่ะ
โอเค
ได้พอแล้ว
อืม
ไป